สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วช่องคนเล่นรถเก่า ผมมาชี้เป้ารถเก๋ง Honda Civic EG 4 ประตูรถเป็นตัวสีเทาล้อแม็กซิ่ง รถเป็นเครื่อง D17 เกียร์ธรรมดา วิ่งทางไกลหายห่วงความร้อนนิ่งๆ ในราคา 24,000 บาท ภายในก็สวยๆ ราคานี้มีมาไม่นานถูกกว่ามอไซค์เยอะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือ อยากซื้อก็ติดต่อเจ้าของตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเอารถสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกครับขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมจะเอารถสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีก ครับขอบคุณครับ